ผมยอมรับสากากากรรมที่ผมเป็นเดินทั้งเน่ามาอย่างเนี้แต่ผมยอมรับสภาพของมันแล้วผมจะสู้แล้วผมคิดว่าผมจะกลับมาเหมือนเดิมผมมีศรัทธาถ้าคุณมีความเชื่อมัน่นใจคุณสู้ผมมั่นใจคุณจะผ่านมาได้ตอนนี้อาการนะครับก็ถ้าให้พูดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 90%นะครับมาใกล้แล้วครับมาไกลและเชื้อภูมิแพ้ภูมิเพี้ยนเป็นโรคเรื้อรังคําเดียวเลยที่ผมจะบอกต้องอดทนสิ่งแวดล้อมรอบข้างกําลังใจจากครอบครัวและกําลังใจจากสังคมที่ให้มานั่นคือสําคัญมากมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ ผมนอนอยู่ปีกว่าแล้วผมเห็นคนอื่นวิ่งผมอยากวิ่งมาใจผมนี่ไปไกลมากร่างกายเนี่ยใจนอยากวิ่งก็จริงแต่ว่าเท้าเท้าผมสองข้างเนี่ยเป็นตุ่มขึ้นเป็นตุ่มแล้วก็แตกเป็นแผลเป็นเลือดเต็มเลยแล้วก็บวมผมไม่สามารถวิ่งได้การเวลาช่วยได้ครับใช้เวลาค่อยๆเริ่ม ค่อยๆเติมค่อยๆเพิ่มอย่าหักโหมไปตามสเต็ปของต้นทุนหลังจากป่วยเนี่ยขอใช้คำนี้เลยดีกว่าเปลี่ยนสันดานไปเลยเปลี่ยนความบ้าบินกับสูสามัญธรรมดาก็เลยต้องเปลี่ยนทุกอย่างหมดครับเรื่องวิ่งก็เปลี่ยนเืออาหารก็เปลี่ยนการทำงานก็เปลี่ยน ตอนนี้วิธีการของผมคือ3กิโลเมื่อก่อนไม่มีครับ3กิโลไม่มีครับไม่มีอยู่ในสมองวไน่ใไกลบุตรครับต้อง10ต้อง20ต้อง25ต้อง30ต้อง35สมัยนี้ไม่ครับ3กิโลครับ3กิโลครับวิ่งวิ่งเดินเดินขยับไป5กิโล5กิโลสบายสบายไม่มีอะไรแล้วถึงจะขยับเป็น10เพราะฉะนั้นอย่าทำให้เกินครับเอาแค่พอดีพอดีตามที่ตัวเองไหว โรคที่เป็นตุ่มโรคที่เป็นแบบนี้เป็นเหมือนวินัยไกลบุตรใช่ครับเป็นเหมือนวินัยไกลบุตรแต่เชื้อตัวนี้ภูมิแพนตัวนี้ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลด้วยครับการรักษาไม่เหมือนกันครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือหนึ่งเรื่องอาหารลองปรับอาหารก่อนครับอย่างแรกปรับอาหารกินผักล้างล้างระบบร่างกายภายในนะครับให้สะอาดเลิกกินเนื้อสัตว์สิ่งที่ผมผมผมเพิ่มขึ้นมา อาหารเสริมแต่ผมใช้พยายามใช้ในสิ่งที่ธรรมชาติที่สุดผมทํากับผมเองครับผมมีภูคขามะนาวขิงสมุนไพรสร้างูมต้านทานแล้วก็ผมก็เติมคอลลาเจนเพราะผมอายุ50กินเซอรลอยผมก็เลยเติมคอลลาเจนให้กับกระดูกผมแล้วก็ผมก็ไม่สามารถกินเนื้อสัตว์ได้อะไรได้เลยผมเติมโปรตีนผักครับของผมเองนี่คือสิ่งที่ผมผ่านมา บางแสนยี่ผมบอกเลยว่าผมตั้งใจจะไปผมรู้ว่าผมไม่สามารถวิ่งวิ่ง,วงรวดเดียวได้แต่วิ่งเดินเดินผมทําได้แต่สิ่งที่ผมไปหาจากบางแสนเป้าหมายของผมก็คือพลังบวกผมไปตามหาพลังบวกผมมีผมมีเขาเรียกว่ามีแรงมีแรงจูงใจที่จะเดินต่อไปฮาฟอื่นมีแรงจูงใจที่จะเดินต่อไปมาราธอนครับพลังบวกสําคัญครับ ถ้ามีใจมีพลังมีแรงจูงใจที่ดีไปได้ไปได้อีกไกลครับเป้าหมายของผมบางแสนสี่สองผมจะไปบางแสนสี่อ,อีกครั้งก็ลองดูครับแต่ว่าการซ้อมจะเป็นสเต็ปของการซ้อมแบบไปเรื่อยๆจะไม่บุกเหมือนก่อน,ก,อนก่อนที่จะป่วยเพราะฉะนั้นวิธีการจะเปลี่ยนไปแล้วก็ไปแบบไม่ประมาทไปแบบมั่นใจนะครับผมคิดว่า ใช้เวลาหน่อยแต่ก็มั่นคงนะครับใครไปบางแสนปี4 2ปีนี้เจอกันครับผมตั้งใจแล้วผมจะจบมาราธอนบางแสน42ให้ได้ครับ